Hollywood Game Night Thailand ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มเอเซนต์เอ็กซ์ตร้าแคร์สูตรเข้มข้น
มาครับสนุกกันต่อนะครับ Hollywood Game Night Thailand ทุกวันอาทิตย์นะครับ6:20 น.ทางช่อง 3 HD ของเรานะครับตอนนี้เราอยู่ที่สวนหลังบ้านของผมแล้วนะครับซึ่งเกมนี้ต้องขยับร่างกายกันสักนิดหนึ่งนะฮะเราพร้อมที่จะเล่นแล้วกับเกมนี้พวกเขาต้องการ action เพราะฉะนั้นเอานี้ไปเลยยิงปั๊บรับบอล วิธีการนะครับผมก็พวกคุณเนี่ยก็จะมีเรื่องราวของ loop ของคุณอยู่ตรงนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเรามาดูกันนะครับว่าเรื่องนี้เป็นของใครกันบ้างเอาของอาร์มก่อน
ครับผม
ของอาร์มนี่ก็คือ
อุ้ย
Avenger
มาวิว
ครับมีอะไรยังไงกันบ้างกับหมวดมหากาพย์หนังภาคต่อนะครับ พี่เทนะครับก็คือหนังเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ ถ้าเป็นของคุณว่าไปของเฟรนครับก็คือ Transformer และ คุณเติ้ลครับของคุณคือ Fast and Furious อ้าวหนังฝรั่งหมดเลยอ่ะเพราะฉะนั้นมันมีภาคต่ออยู่แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันผมจะให้คำใบ้ออกมาคำใบ้ที่ผมพูดไปปุ๊บลูกบอลยิงเป็นหนังของใครคนนั้นไปรับลูกบอลเข้ามาข้างในของเราให้ได้นะครับถ้าตกพื้นแล้วถือว่าหมดสิทธิ์แล้วเพราะฉะนั้นต้องรับตอนลอยๆอยู่พร้อมแล้วเริ่มกันเลยครับมา ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นการรวมตัวของเหล่าซุปเปอร์ฮีโร่
ไป
ภาพยนตร์เรื่องนี้รถแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์
ไปหนู ไป
ไม่ทันภาพยนตร์เรื่องนี้มีไม้กวาดเป็นยานพาหนะไม้กวาด
ไป
ได้ โคตรเก่งเลย ภาพยนตร์เรื่องนี้มีวลีเด็ดฮิตว่าครอบครัว
We are family yes
ภาพยนตร์เรื่องนี้จาพนมร่วมแสดงด้วย
ไป หนูไป
ภาพยนตร์เรื่องนี้ตัวร้ายชื่อลอร์ดโวลเดอมอร์
ไป
ภาพยนตร์เรื่องนี้โรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์ร่วมแสดง
ใครมาเวลเอง ใช่ปะวะ
ใช่ ภาพยนตร์เรื่องนี้พระเอกขับรถสีเหลือง
หนู เอา
เถูกต้องภาพยนตร์เรื่องนี้พระเอกมีแฟนชื่อจินนี่
ใคร
ใครคือจินนี่ฉันชื่อจินนี่เหรอ
ใช่ใช่
แฮร์รี่พอตเตอร์
ไม่ใช่เฮอร์มิโอเว่เหรอ
จินนี่บอก
จินนี่แฮร์รี่พอตเตอร์จินนี่ภาพยนตร์เรื่องนี้พอลวอลเกอร์ร่วมแสดง
ไป
ภาพยนตร์เรื่องนี้มีตัวละครเป็นเทพเจ้า
ต่อ
ภาพยนตร์เรื่องนี้วงลิงเกนพาร์คร้องเพลงประกอบ
ใครอะ
ตกพื้นไปแล้วนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้วินดีเซลภาค
โอ้เดี๋ยวดี
หมดเวลาถือว่าได้เยอะ
ได้อยู่ครับ
ถือว่าได้ดูกันหมดนะมหากาพย์ภาพยนตร์ภาคต่อ
ครับผม
อันเมื่อกี้มีแค่พลาดแค่อัน2อันนะครับได้ไปทั้งหมด9เรื่องคูณ2นั่นก็18บวกเก่าอีก14นะครับตอนนี้นำไปแล้ว32คะแนน
โอ้ สุดยอดสุดยอด
เขาข้างหลังเขาบอกว่าอันเนี้ยที่เล่นไปอ่ะเด็กๆเดี๋ยวดูพวกเขา พร้อมไหม
เรื่องพวกนี้มีฉายหนังกลางแปลงด้วยเหรอพี่
หนังกลางแปลงหนังกลางแปลงอ่ะเพราะฉะนั้นเปลี่ยนทีม เชิญเลยครับมา4คน เปลี่ยนทีมเรียบร้อยแล้วนะครับพวกคุณจะได้หมวดหมู่ภาพยนตร์แอคชั่นไทย มีเรื่องอะไรบ้าง
ครับ
บุยบุยครับของพี่นุ้ยก็คือบอดี้การ์ดหน้าเหลี่ยมว้าวของพี่หลุยคือ ต้มยำกุ้ง ของสบายคือขุนพันสองของคุณบอล เจ็ดประจันบานตายเลย พร้อมแล้วเริ่ม ภาพยนตร์เรื่องนี้หม่ำจกมกเป็นผู้กำกับ
อุ้ยหล่อเลย
รอเลยรอเลย
ภาพยนตร์เรื่องนี้พระเอกหนังเหนียว
หนู
ภาพยนตร์เรื่องนี้มีวลีเด็ดว่าช้างกูอยู่ไหน ภาพยนตร์เรื่องนี้อ๊อฟพงษ์พัฒน์ใส่กางเกงแดงเชือกกล้วย ภาพยนตร์เรื่องนี้มีฉากตัวเอกวิ่งแก้ผ้าที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
หลบเลย
ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภารกิจของทหารปลดเกษียณ
บอล
ไม่ทัน ภาพยนตร์เรื่องนี้ปรัชญาปิ่นแก้วเป็นผู้กำกับ
พี่หลุย
ภาพยนตร์เรื่องนี้ผู้พันเบิร์ดรับบทเป็นเสือฝ้าย
หนู
ภาพยนตร์เรื่องนี้ก้อยรัชวินร่วมแสดงด้วย
ไม่ใช่พี่
คุณพันสอง ภาพยนตร์เรื่องนี้มีฉากถ่ายทำที่ประเทศออสเตรเลีย
พี่หลุย ไม่ทันเลย ขวางทำไมแล้วอ้อมไปซิ่งไปชนน้องทำไมเรา
ภาพยนตร์เรื่องนี้มีค่อมชวนชื่นรับบทเป็นจุกเบี้ยวสกุล
ลบ
ภาพยนตร์เรื่องนี้ถูกนำกลับมาสร้างใหม่เป็นละครโทรทัศน์ทางช่อง 3
เฮ้ยพี่หนู ใช่ป่ะ
7ประจันบาน
ใช่แต่ผมไปไม่ทันให้น้องรับแทน
ภาพยนตร์เรื่องนี้ตัวเอกปลอมตัวเป็นกลุ่มโจรโอ้โห ได้ใกล้ๆกันใกล้ๆกัน ถือว่าดีถือว่าดีนะครับเอาล่ะและทีมของพวกคุณครับทีมสปายได้ไป8เรื่องคูณ2นะครับ16บวกเก่าอีก14นะครับตามอยู่30ต่อ32เยี่ยมแต่อยากจะบอกคุณผู้ชมนะครับหลังจากเล่นเกมกันมาหนักหน่วงแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับผมมีสิ่งดีๆจากผลิตภัณฑ์ดอกบัวคู่มาบอกต่อกันนะครับจะเป็นอย่างไรต้องไปชมกันนะครับในช่วงนี้กับช่วงนายฝรั่งบอกต่อ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงนายฝรั่งบอกต่อนะครับบอกเลยนะฮะว่าช่วงนี้นายฝรั่งอยากจะบอกต่อถึงเรื่องที่อยู่ตรงนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของสมุนไพรเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักบริษัทยาสีฟันสมุนไพรดอกบัวคู่อย่างแน่นอนแต่วันนี้ดอกบัวคู่ไม่ได้มาพูดถึงเรื่องของยาสีฟันนะครับแต่เป็นการพูดถึงผลิตภัณฑ์ที่อยู่ตรงหน้านี้แล้วนะครับขอต้อนรับนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทดอกบัวคู่จำกัดนะครับคุณบัณฑิตลีเลิศพันธ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาละพี่บัณฑิตครับผมมาอยากรู้เรื่องของสมุนไพรพี่บัณฑิตเริ่มต้นมายังไงครับ
ก็เริ่มต้นนะครับพ่อผมได้ทำธุรกิจมาหลายหลากธุรกิจ
ครับ
นะครับแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับจนท่านก็เลยกลับไปที่บ้านเกิดที่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับได้ไปศึกษาตำรับยาสมุนไพรจากคุณตาชื่อตายกนะครับแล้วก็นำเอา ตำรับยาสมุนไพรเนี่ยมาสร้างงาน แล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีจากผู้บริโภคมากมายแล้วก็ท่านก็เลยจัด ทำเป็นห้างขายยาชัยบุญกิจตราเทพพนมแล้วก็ได้จัดตั้งหน่วยรถมา12คันวิ่งทั่วประเทศไทยขายผลิตภัณฑ์ยาสมุนไพรเนี่ยแหละทั่วประเทศไทย
ครับ
ต่อมาเมื่อยุคสมัยเปลี่ยนแปลงไป
ครับ
กฎกติกาก็เริ่มมากขึ้นนะท่านก็เลยคิดว่าปรับเปลี่ยนมาทำธุรกิจผลิตภัณฑ์คอสเมติกดีกว่าก็มีทั้งยาสีฟันสบู่แชมพู นะครับจนขายมาถึงจนถึงทุกวันนี้ส่วนผมในฐานะรุ่นลูกนะครับก็ได้นำเอาตำรับสมุนไพรมาจดทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตราบุญ
ที่เห็นอยู่ตรงนี้
ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ โลโก้ของผลิตภัณฑ์นี้ก็ทำเลียนแบบมือของพระพุทธรูปนะครับซึ่งเป็นความหมายที่ดีลายน้ำที่ปรากฏอยู่บนกล่องของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตราบุญก็คือลายเทพนมทำเพื่อให้สอดคล้องและ ระลึกถึงห้างขายยาชัยบุญกิจตราเทพนมสำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตราบุญก็มีด้วยกัน3สูตรนะครับก็คือ 1 เฟนายกล่องสีชมพูเนี่ยแหละครับก็เป็นยาสตรีอันที่2ก็คือไดติกตราบุญกล่องสีเขียวตัวนี้จริงๆแล้วก็คือยาเบาหวานผู้ที่มีน้ำตาลในเลือดสูงก็สามารถรับประทานตัวนี้ได้ส่วนแกติกตราบุญกล่องสีน้ำเงินเนี่ยแหละครับก็คือเป็นยาโรคกระเพาะกรดไหลย้อนท้องอืดจุกเสียดแน่นตัวนี้จะดีมากแล้วก็หายมาหลายรายแล้ว ผมเนี่ยปกติอ่ะพี่ก็เห็นว่าผมอ่ะไม่ค่อยออกรายการพอออกเสร็จก็ไม่ค่อยอยากจะพูดเท่าไหร่แต่วันนี้ต้องพูดเพราะว่า
ใช่ ต้องพูด ของมันดี
ของมันดี
ของมันดีมันได้ผล
จริงๆใช่
นะ
ผมเลยต้องเสียสละมาพูดเนี่ยแหละ
ต้องบอกกันสักนิดนึงนะครับว่าจริงๆแล้วแต่ละกล่องเนี่ยราคาเป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณบัณฑิตครับ
วันนี้ก็ขอจัดโปรโมชั่นสำหรับผู้ที่สนใจ
ครับ
ใน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตราบุญนะครับในราคากล่องละ150 บาทต่อกล่องจากราคาปกติ300 บาทต่อกล่อง1กล่องบรรจุ30 แคปซูลผมก็ต้องการให้ผู้ที่สนใจเนี่ยสามารถซื้อรับประทานได้ทุกเดือนไม่มีปัญหานะครับเราไม่ได้ตั้งใจที่จะขาย แพงเราอยากจะให้ท่านผู้สนใจเนี่ย ซื้อได้
สนใจแล้วครับ
<laughs> ครับ
สั่งซื้อยังไงครับ
อ๋อตอนนี้ก็สั่งซื้อได้ที่สำนักงานบริษัทดอกบัวคู่โดยตรง
ครับ
หรือโทรมาที่เบอร์ 0874488355 หรือติดต่อผ่าน Facebook หรือ Line Official QR Code ที่ปรากฏด้านล่างของบนจอหรือท่านสามารถติดต่อตัวแทนของบริษัทบุญได้เลยนะครับหรือร้านยาที่ร่วมรายการก็ท่านก็สามารถติดต่อเขาได้แล้วก็ขอข้อมูลได้เพิ่มเติม
ใครก็แล้วแต่หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาและสแกน QR code ที่ขึ้นให้หน้าจอนี้นะครับจะได้แอดไลน์กันไปเลยสามารถที่จะมาสามารถสั่งซื้อกันได้นะครับอยากรู้อยากทำอะไรยังไงก็เรียกได้ว่าทักทายกันเข้าไปได้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นโปรโมชั่นสุดยอดจริงๆนะครับใครที่สนใจนะครับสามารถสั่งซื้อติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขนะครับ 0874488355 4488355 นะครับ หรือว่าผ่านทาง Facebook หรือว่า Line แอดนะครับ Line Official ของบุญได้เลยนะครับ
ครับ
สแกน QR Code ที่ขึ้นที่หน้าจอเดี๋ยวนี้เลยนะครับ คุณผู้ชมครับ ต้องขอบคุณมากนะครับ วันนี้บอกแล้วนะครับนายฝรั่งบอกต่อของดีจริงๆ ขอบคุณคุณบัณฑิตมากนะครับ
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณมากเลยนะครับ เอาล่ะคุณผู้ชมท่านไหนสนใจนะครับ ก็รีบสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ วันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ